นี่ครับเราจะ
เอาชิ้นใหญ่ไหมชิ้นใหญ่ไหม
ก็เท่าๆลวกจิ้มนะพี่ ประมาณนั้นแหละพี่เล็ก ใช่ครับ นี่ครับลูกพี่เรากำลังทำให้โอ้โห นี่ซอยแบบจิ้มจุ่มเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่ลูกจิ้ม
โอ้โห เปิดร้านดีกว่าไหมพี่จิ้มจุ่มเนี่ย
นุ้ย ไม่มีเวลา
พี่เล็กบอกแค่นี้กูก็เหนื่อยแล้ว
แค่นี้ยังไม่มีเวลานอนเลย
จะให้กูต้องลำบากกว่านี้อีก ใช่งานทำร้านอาหารนี่มันเหนื่อยแล้วพี่
ถูก
นี่พี่เล็กแกมีงานประจำอยู่นะครับอันนี้คืองานเสริมแกอีก
เออ อาชีพเสริมที่รายได้ดีกว่างานประจำ
<laughs>
จริงคุณจริง
แบบ ไม่ได้หยุดพักกันเลยนะครับเสาร์อาทิตย์
ใช่
ปกติต้องเป็นวันพักนะพี่เล็กก็บอก เขาก็ โอเคมันเป็น อาชีพส่วนตัวเราเนาะมันก็
เป็นธุรกิจส่วนตัวแล้วมันก็เราเหนื่อยเราก็ได้เงินเพิ่ม
ใช่ครับ ไม่แน่ในอนาคตเผื่อมีเครือข่ายเยอะอาจจะเป็นงานหลักก็ได้นะใครจะไปรู้นะพี่เล็กเนาะ
อืมใช่
นี่นะครับ
แต่ท่านยังมีแรงทำ
ครับใช่ใช่จริงพี่เล็ก
จะไปทำตอนแก่ไม่ได้ไม่มีแรงอ่ะ
เขามี2สาขานะครับพี่เล็ก
ใช่ครับสาขาหนึ่งอยู่ในเมือง
สาขาหลุมข้าวแล้วก็สาขาในเมืองนะครับอยู่จอหอ
บ้านคอกวัวเจ้าหอ
บ้านคอกวัวจอหอ นี่ครับ สดๆเป็นอย่างนี้ครับ นี่ผมให้พี่ซอยพี่ก็ซอยให้นะครับพอไปถึงมุมจะได้แบบ
ใส่หม้อได้เลย
จับโยนลงเลย
ต้มน้ำเดือด
นี่ครับ จริงๆพร้อมซอยจุ๊ได้เลยครับ นี่ทุกคนนี่เห็นไหม นี่แหละจิ้มจุ่มเลยพี่เล็กเลือกส่วนให้ผมได้ถูก แล้วก็ตัดขวางด้วย นี่ครับ ทำซอยจุก็ได้ทำ จิ้มจุ่มก็ได้ได้หมด นี่ผมจะเอาไปทำหอมเพียครับ แค่นี้มันแป๊บเดียวก็หมด ไม่ต้องรอ <laughs> ถึงสองคาบหรอกคาบเดียว
นี่หนึ่งหม้อใหญ่นั่นน่ะ
นี่งานศพเหรอ
ใช่แต่งานศพด้วยงานบวชด้วยสองงาน
โอ้แยกไม่ออกเลย
ใช่
อันนี้เขาจะตีระนาดอย่างเงี้ยเหรอ
มันเป็นมโหรีเปิดเอาเดี๋ยวนี้ไม่มีระนาดสดแล้ว เขาเรียกอะไรเปิดแผ่นเอาอะ เปิด YouTube มโหรี YouTube
โอ้ย มันดักจิ้งหรีดไงจิ้งหรีดยูทูบ
อืมใช่จิ้งหรีดนกควักกันเนี่ย
แต่จิ้งหรีดนี่ต้องเป็นจิ้งหรีดแฟลชไดรฟ์
อืมใช่เราไปเสียบ
ยูทูบมันไม่ไหวไม่มีเน็ต
มันต้องฟังของมาเชลด้วยนะมันถึงจะเข้าถ้าไม่อืมใช่ถึงจะเข้าดี <laughs> จิ้งหรีดสมัยใหม่ไงหูถึง
ต้องลำโพงมาเชลอีก โอ้โห โอ้โห มึงแจ็คจะเกินไปนะจิ้งหรีดเนี่ย อ๋อไม่ใช่ลำโพงมาเชลนี่เขาไม่เข้าอีก
ไม่ใช่มันไม่เข้ามันต้องมาเชลด้วย
ทำไมต้องมาเชลพี่
อ๋อเสียงมันใส
อ๋อเสียงใส อ๋อแสดงว่าพวกอะไรนะภาษา อิเล็กทรอนิกส์เขาเรียกว่า noise มันไม่เยอะใช่ไหม
อืมใช่น้อยมันต่ำเสียงรบกวนไม่ค่อยมีไงอืม
การ สงสัย capacitor เยอะ
อืม
กรองดีสัญญาณเลือกใช่ไหม
อืม เรียกอะไรไม่
อ๋อที่มันแพงอะนะ
มีสัญญาณรบกวน อืม
ถ้าเจอลำโพงบ้านนอกเราอากาศก็ดุมดุม
อืมมันจีจีจีหน่อยอะอืมสัญญาณเตือนสัญญาณรบกวนเยอะ
อ๋อใสกิ๊บเลยนะ
อืมเราก็พูดเล่นกันไป
ถ้าสมมติเรามีมุกอะไรมุกคนรวยบ้านนอกโชว์รวยนะว่าเออเนี่ยขนาด
จิ้งหรีดต้องฟังมาเชลนะ
จิ้งหรีดขนาดแบบกูดักจิ้งหรีดเนี่ยกูยังเปิดลำโพงมาแชร์ให้มันฟังเลยนะเนี่ยโอ้โห
อืม เอาไฟล์เสียงจะมาเปิดในมาเชล
มันแพงนะพี่หลักหมื่นปะ
ไม่รู้เหมือนกันนะน่าจะประมาณนั้นมั้งเห็นเขา
ไอ้สีทองทองน้อยๆนะ
ใช่ใช่ใช่ อืมมาเชลแพง
อันนั้นมาแชลปลอม
มาเชลปลอมมาเชลแท้หลักหมื่น เงินมาซื้อเนื้อดีกว่าครับ
เออ
อ่อมเพี้ยอ่อมเพี้ย
ครับผมเนี่ย นี่ทุกคนเห็นไหมเห็นนี่ ดูครับ พร้อมจิ้มจุ่มได้เลยครับผม นี่มีห่อฟักทองขายพร้อม
<laughs> ฟักทองลูกสาวหิวแกงฟักทองก็เลยซื้อฟักทองมาเป็นลูก
ครับผม
ก็ตัดแกงส่วนหนึ่งที่เหลือก็มาแบ่งขายเผื่อใครอยากกิน
มาทำเมนูอะไรเดี๋ยวแกงอ่อมว่ะ
อืมแกงอ่อม
เอออ่อมก็ใส่ฟักทองกันนะพี่น้อง
เออเนื้อไม่นาน
นี่ครับนี่นะ1 โลพี่เล็กซอยให้พร้อมวันนี้มันมีคนน้อยแกก็เลยทำให้
ใช่ก็แซงคิวลูกค้านิดนึง
ครับผม ไม่เป็นไรครับผมไม่รีบลูกค้าเข้ามาผมก็รอ
แบ่งกัน
นี่จบแล้วครับผม